สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามข่าวการปะทะสู้รบกันในพื้นที่ทางตอนเหนือทุกท่านนะครับ ในขณะนี้นะครับก็มีข่าวลือออกมาว่าทางกองทัพ สหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับได้ส่งกำลังทหารไปประจำการในเมืองลาเซียวหลายจุดนะครับ ในขณะที่ทางกองทัพพม่าและทหารโกก้างยังคงปะทะสู้รบกันอยู่เป็นระยะระยะนะครับแต่ว่าในเมืองลาเซียวนั้นทางกองทัพโกก้าง เข้าเอาที่อยู่ไว้หมดแล้วนะครับทางฝ่ายทหารพม่าไม่สามารถควบคุมในพื้นที่ได้อย่างแน่นอนนะครับ ทางกองทัพสหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับได้มีส่งกำลังทหารเข้าไปประจำการในเมืองลาเซียวโดยอ้างว่าพวกเขานั้นจะไปรักษาความปลอดภัยให้กับสำนักงานฝ่ายสื่อสารของทหารว้าที่ตั้งอยู่ในเมืองลาเซียวและไปรักษาความปลอดภัยให้แก่ ธุรกิจของพวกเขาในเมืองลาเซียวนะครับ เมื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาในช่วงเวลาตอนเย็นของเมื่อวานนี้นะครับทางทหารว้าแดงหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับได้เคลื่อนกำลังพลมาเอาที่อยู่ไว้ในเมืองลาเซียวในขณะที่กองทัพโกก้างหรือ เอ็ม เอ็น ดี และทหารพม่ายังคงปะทะสู้รบกันอยู่เป็นระยะระยะนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับทางอูงีลานนะครับซึ่งเป็นโฆษกของกองทัพสหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ หรือฝ่ายสื่อสารในจังหวัดลาเซียวกล่าวกับสื่อข่าว บี บี ซี ว่า ทหารว้าฝ่ายรักษาความปลอดภัยของทหารเราได้ส่งกำลังทหารเข้ามาเพื่อรักษาความปลอดภัยให้แก่สำนักงานฝ่ายสื่อสารของเรา รวมถึงธุรกิจของเราที่มีอยู่ในจังหวัดลาเซียวก่อนที่ทางเราจะส่งทหารเข้ามานั้นทางเราได้แจ้งไปยังฝ่ายทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี และฝ่ายทหารพม่า ในขณะที่พวกเขายังต่อสู้กันอยู่นะครับ และยังกล่าวอีกว่าทหารของเราที่จะมาประจำการอยู่ในจังหวัดลาเซียวนี้จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการสู้รบของทั้งสองฝ่ายที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับและพวกเราคาดหวังว่าการสู้รบกันในลาเซียวและภาคอื่นๆจะหยุดตีลงโดยเร็ว กลุ่มทหารว่าเหล่านี้นะครับเมื่อต้นเดือนนี้เองนะครับได้ส่งกำลังทหารนับพันนายนะครับเข้ามายึดเมืองตั้งยันในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานซึ่งห่างจากจังหวัดลาเซียวประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เมื่อปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนั้นก็ทหารว่านะครับได้เข้ายึดเมืองโฮปังและปังลงโดยไม่เสียกระสุนสักนัดเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของทหารว้าแดงหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ ตอนนี้นะครับส่วนความคืบหน้าของทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี ในการเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าในวันนี้นะครับทางทหารโกก้างรายงานว่าพวกเขานั้นได้ส่งกำลังทหารเข้าเคลียร์ฐานทัพของทหารพม่าและสามารถยึดได้อาวุธปืนกระสุนปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมากนะครับ ฐานทัพของทหารพม่าแห่งนี้นะครับทางทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ บุกโจมตีอย่างหนักเมื่อในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาและพวกเขาสามารถเข้ายึดได้เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบหก นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับทางทหารโกก้างได้เข้ากวาดล้างในพื้นที่และพบเห็นศพของทหารพม่านอนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก และพวกเขาได้เข้าไปเคลียร์ในฐานทัพ เก้าหนึ่งสอง และ สี่สิบเอ็ด และสามารถยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่าเป็นจำนวนมากนะครับ นอกจากนี้นะครับในวันนี้เองนะครับทางทหารโกก้างได้รายงานว่าพวกเขานั้นสามารถยึดได้รถบรรทุกทหารเป็นจำนวนมากนะครับ คาดว่าเร็วๆนี้จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ และอาจจะยึดได้รถหุ้มเกราะไปด้วยไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะว่าในเมืองลาเซียวนี้เป็นเมืองใหญ่ นะครับ ฉะนั้นนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆที่ทันสมัยก็ในเมืองนี้น่าจะมีเยอะอยู่พอสมควรนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ความคืบหน้าและการสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉาน หรือว่ากลุ่มพันธมิตร หรือว่าทหารว้า ยู ดับเบิลยู เอส เอ นะครับ จะปฏิบัติการอย่างไรต่อไปนะครับ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้นผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีกนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ